สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Nuch Story เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนุชมาแนะนำนะคะ กาแฟที่นุชทานในทุกๆเช้านะคะ แล้วก็ทำให้น้ำหนักนุชนี้นะคะ ลดลงมานะคะจาก ห้าสิบเก้า ค่ะ ตอนนี้เหลือ ห้าสิบสาม แล้วค่ะพอนุชทานมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เลยมาแนะนำค่ะ กาแฟตัวนี้คือกาแฟปนันชิตา coffee ค่ะ เขาทำมาจากสารสกัดจากธรรมชาตินะคะล้วนๆเลยค่ะ ปลอดภัยไม่มียานะคะ ตัวนี้นะคะมีมาตรฐานนะคะมีอย.นะคะ มาตรฐานสากลนะคะ มุสลิมทานได้ค่ะทุกคน ตัวนี้ช่วยอะไรเราบ้างคะ ก็ช่วยลดไขมันสะสมนะคะ ลดไขมันหน้าท้อง ช่วยลดน้ำหนัก แล้วก็กระชับสัดส่วนค่ะทุกคนทำเราทานเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เราอิ่มนะคะ อิ่มนานแล้วก็อยู่ท้องนะคะ เขาช่วยเร่งนะคะ เผาผลาญนะคะ ควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็ช่วยระบบขับถ่ายเราดีขึ้น เพราะปกตินุชทานกาแฟนะคะ ตัวอื่นๆใช่ไหมคะ ทานกาแฟก็ทำให้เราท้องผูกอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่กาแฟตัวนี้นะคะ เขาจะมีสารสกัดจากผลส้มนะคะ โมโรผลส้มโมโรนะคะ แล้วก็จากส้มแขกนะคะ ตัวนี้แหละค่ะก็จะช่วยให้เรานะคะขับถ่ายได้ดีขึ้นนะคะ ช่วยสลายไขมันในร่างกายนะคะ ก็จะมีสารสกัดจากถั่วขาวนะคะ พวกสลายแคลตัวนี้นะคะ เราดื่มกาแฟตัวนี้นะคะ เขาทำมาจากกาแฟอาราบิก้าค่ะ เกรดพรีเมียมค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนดื่มกาแฟสดนะคะ หอมเข้มแล้วก็กลมกล่อม กาแฟตัวนี้เป็นกาแฟรสสูตรหนึ่งนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ ทานกาแฟอ่อนๆนะคะ คนที่ไม่ดื่มกาแฟสามารถดื่มสูตรนี้ได้นะคะ ก็ทำให้ทานได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็หนึ่งกล่องนะคะ สองร้อยสี่สิบห้า บาทเองค่ะ หนึ่งซองเนี่ยก็แค่หกสิบแคลนะคะ ช่วยเราอะไรบ้างล่ะก็ เขามีน้ำตาล ไขมัน คอเลสเตอรอล ตัวนี้นะคะไม่ต้องห่วง เพราะว่าสารสกัดที่พูดมานี้นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน สุดยอดเลยนะคะ นุชดื่มมาสักระยะหนึ่งเห็นผลนะคะ แล้วก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนี่ละค่ะ หากใครสนใจก็ติดต่อนุชได้เลยนะคะ